นี่คือครั้งแรกในชีวิตของคอปเตอร์เลยนะคอปเตอร์ไม่เคยเล่นม้าหมุนเลยนะเนี่ย นี่นั่งรถไฟครั้งแรกเลยนะครับเห็นอยากนั่งมานานแล้วนะ อ่านี่นี่นี่ เอ้ฮัลโหล อ่าสวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์มาเที่ยวงานหัวสนามบินนะครับเดี๋ยวนี่นี่นี่เด็กดีใจดีใจโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะเยอะ โอ้โห อ่าคอปเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับนี่มาเล่นม้าหมุนนะ โอ้โห ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นชอบชอบชอบ นี่นะครับเล่นม้าหมุนแล้ว เออนี่นี่นี่ นี่คือครั้งแรกในชีวิตของคอปเตอร์เลยนะคอปเตอร์ไม่เคยเล่นม้าหมุนเลยนะเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศม้าหมุนนะครับ สนุกไหมลูก สนุกโอ้โห ไหนไหนไหน จับดีๆลูก อ่านี่คอปเตอร์เล่นรถไฟแล้วนะครับนี่อยากเล่น อยากเล่นหลายรอบแล้วนะ <laughs> โน่นไปโน่นแล้ว โอ้โหขับมันใหญ่มันใหญ่เลยโอ้โห เนี่ยครับ นี่นั่งรถไฟครั้งแรกเลยนะครับเห็นอยากนั่งมานานแล้วนะ อ่านี่นี่นี่ เอ้ฮัลโหล ตอนนี้คอปเตอร์ลงจากรถไฟแล้วก็ไปเลือกซื้อของเล่นมาแล้วนะครับไหนได้รถอะไรโชว์เพื่อนดูสิ รถ ambulance โอ้นี่ได้รถ ambulance เป็น monster truck นะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคอปเตอร์เอากลับไปรีวิวให้ดูนะสุดยอดสุดยอด คันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับโอ้โห อ่าตอนนี้คอปเตอร์มาซื้อ popcorn แล้วนะครับ ไม่เคยกินด้วย เดี๋ยวจะเคี้ยวไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองซื้อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองอยากลองกินเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลองซื้อไปลองกินดูนะครับอือหืออ่าเดี๋ยวคอปเตอร์จะกลับบ้านก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาบ๊ายบายหน่อย โอเค